น่าจะ
อุ้ยเอ้ย มึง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 กูมาอยู่
อืม
กูมาอยู่ในไหนแล้วไม่รู้
ส่งจีมา
แป๊บนึง
โดนดึงแล้วใช่ปะ
เออโดนดึงมาแล้ว แต่ทำไมกูลงไม่ได้วะแป๊บนึง
จริงคือเลย มันมาละ
บอมถ้ากูหลับไปมึงเตะกูออกจากลิสต์ด้วยนะ
อือหือ
ทำไมมันคุณส่งแบบไหนมาวะ พร้อมส่งมาใหม่ดิ ได้ละได้ละ ไปทางไหนวะ
มึงกูลงไม่ได้ กูกด enter กูก็ลงไม่ได้
แต่กูไปอุ้ม
<coughs> กูลอยอ่ะ ฉันยังลอยอยู่เลยเธอ
กำลังไปเพื่อน
เอ้า
โอ้โหในเมืองโคตรจะแหลกแม่งตีกันแน่เลยไอ้เหี้ย แป๊บนึงนะบอมกูกำลังไป
อ่าโอเคโอเค
ในเมืองตีกันสนั่นเลยสัตว์น้องกูน้องใส่ใจเรื่องชาวบ้านอยู่ เดี๋ยวพามึงตีอาวุธบอม
มึงกูยังลงไม่ได้เลยอ่ะกูเห็นคนมาหลังกูแม่งลงไปนอนอยู่ตรงพื้นละ
นี่นี่นี่กูอยู่นี่กูลงไป อุ้ย
ชีเวอร์
โทษครับโทษครับโทษครับไม่รู้แล้วแป๊บนึงหนูคุยกับเพื่อนอยู่ไหนวะบอม
เข้ามาในห้องเข้ามาในห้อง ตรงประตูตรงประตู
นี่เหรอ
ถูกแล้ว เออเออเห็นอยู่ปะ
หน้าหลุดลบเอ้ยเยอะเหรอจังหวะนี้เยอะเหรอ
เฮ้ย อุ้มไม่ติดอ่ะ
ลองรีไหม
ติดยัง
โอ้ยอยู่ใกล้กัน
ยังลงมาไม่ได้เลย ไม่ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย รีรีสักรอบไหม
อย่าเพิ่งนะบอมขึ้นยัง
โอเค
ตดกูลงไปละไอ้สัตว์แป๊บนึงเดี๋ยวปล่อยก่อน
โอ้ยชีวิต นั้นมาเอาของเร็ว
เดี๋ยวเดี๋ยวแล้วนึงเออ
แล้วแบบนั่งชิวๆไหม
มาส่งมา ไอ ดี ห้าสอง
คือมันต้องกดยืนยันก่อนใช่ไหมแล้วก็ค่อยพิมพ์เลข
ใช่
โอเค ไหนอะ
มึงกดคลิกกูก็ได้นะข้างหน้าเนี่ยมันจะมีลูกศร
อ๋อ นี่ไง
ตัวกูอะ
เออ
โอเคไป
ได้ยัง
ไปเลเวลกันได้แล้วได้แล้ว
อ่ะ
โอเค
เอาเรานั่งชิลไหมอ่ะโรจะได้แบบว่า
ไม่เอารถเอารถจีนเลย
เออ
โอเค
มากูอุ้มมึงมึงเดินมา
จะไม่ตกแมปอีกใช่ไหมอีดอก
อุ้มท่านี้แล้วกัน
ช้าได้ไหมจะได้แบบว่าค่อยๆโหลดไง
มึงกด X ทีหนึ่ง
ไปนะ F
X X ตัว X เออแล้วก็ X ลง
<laughs> กูไม่กดลงแล้วกูนอนหงายอย่างเงี้ยแหละ
โอ้ย
มองไม่เห็นอะไรเลยเวลาอุ้มขึ้นรถเนี่ย
ใช
ได้เดี๋ยวกูเอาเงินให้ห้าหมื่นเตียววุธปากหลาม
่
อือหือ
เอ้ยลืมไปลืมไปว่าน้องน้องจะมาหา
มึงเจอน้องกูก่อนนะน้องอยากเจอมึง
ได้เลย
ไปอีบอมมึงกด
ปีนี้หนูอยู่ไหนอ่ะ
X ดิมึงจะยกมือทำไม
หนูอยู่ไหน
หลังนี้
หน้าสภาเหรอเดี๋ยวพี่พี่พี่ไปเรเบลนะพี่จะพาตัวมัมเขาไปนี่เปิดเปิดหลาม
เชื่อป่ะว่ากูไม่นี่เลย
เปิดหลานเปิดหลาม
กูมองไม่เห็นอะไรเลยนะ กูจะยกมือกูจะทำอะไร กูไม่รู้กูค้างไว้ตรงไหน
ใช่
เชื่อว่ามึงไม่เห็นอะไรเลยตอนนั้นตอนกูเป็นผู้เล่นใหม่กูก็เป็นแบบนี้แหละไอ้เหี้ย
น่าจะเรเบลแหละโอเคโอเค
นี่เดี๋ยวขอขอถามเจมส์ก่อนนะว่ามันเป็นอะไรกัน คือในเมืองคือแบบมึงจะแหลกอะไรขนาดวะกูถามจริงบอมมึงเล่นคอมอะไรอะ
ของกูโน้ตบุ๊ก เอช พี
กระตุกปะ
ก็นิดนึงอยู่
ยัง มึงมึงยังไลฟ์ใน YouTube อยู่ปะ
ยังไลฟ์อยู่ หลุดไปแล้วรอบหนึ่งอีดอก
เปิดช่อง เปิดช่องนี้
อีช่วง อีช่วงพิมพ์ ticket นั่นแหละอีห่า
ชื่อช่องอะ
ที่ช่องเหรอ สารยา
อะไรอะ
แป๊บนึง ตัว S A R A H อะ ชื่อเหมือน ชื่อเหมือนใน ไอ จี กูอะ
เรื่องนะ คือชื่อเดียวกับไอจีใช่ปะ
แต่เป็นตัว S นะ ไม่ใช่ตัว Z
ไอ Sarahya.Q
โอ๊ยเวียนหัว
เฮ้ยไหวไหม
<laughs>
นิดนึงนิดนึงใกล้ถึงละใกล้ถึงละ
ไม่เห็นไม่เห็นขึ้นเลยบอม
มึงเด้ง ไอ จี มา
ใกล้ถึงคืนนะนิดนึง กลัวแบบขับเองแล้วมันไม่โหลดอ่ะ ตกแมปอีก
มึงยังอยู่บนรถปะ อยู่ยัง
อยู่อยู่ อยู่
กลัว
ไม่เมื่อกี้ที่มันหลุดอ่ะ เพราะมันไอ้นี่ด้วยแหละ มัน มันแบบเปลี่ยนหน้าไปนู่นนี่นั่น
ไม่ใช่มีคนขายล้อ เนี่ยมีคนขายแล้วอ่ะ บอมเอาเงินไปอีกห้าหมื่นอันนะ อยู่นิ่งๆนะ
มึงดูลูกตากูดิเข้าที่ยัง
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
รถรถเงินเข้ายัง
เข้าแล้วเข้าแล้ว
โอเคไปตีอาวุธเลย เดี๋ยวเดี๋ยวมา
ตีนี้
แป๊บนึง มะนาวมะนาวนำไปดิ
ก็เห็นว่าจะ
รถตัวนี้ กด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 อันนี้กดอันนี้ซ้ายซ้ายบอก รถซ้าย
เออเออเออโอเคโอเคโอเค
ที่มันเขียนว่า newbie อ่ะ เดี๋ยวกูเดี๋ยวกูมาเก็บของก่อนเปิดเปิดกระชา
นิววี่
ที่เป็นปากหลามอะมึง
เอ้ยต่อยไหมครับ มีครับมีมีไหมครับมี มีครับมีครับ มีครับมีครับ
พี่จี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ใครเนี่ยไอ้เด็กคาวนี่หว่า
ฮะ
สวัสดีครับ มาแล้วครับ
เขาเขาชื่ออะไรอ่ะพี่จีน
ชื่อโรส
ฮะ
ชื่อโรส
รูส
โรโรสโรสโรส
โรส
โรสดอเด็กไม่มีตัว S ไม่มีตัว S
ไม่เอาเอาคิดว่าโรสแบบกุหลาบ
โรส
โรสโอเคครับ
โรสแบบถนนหรือว่าอะไร
เอ่อ R H O D E จ้ะ
โรส
คิดว่าโรสแบบกุหลาบ ที่พี่มาตลอดโอเค
โรสแบบแฟนจัสตินอะ
ตลกว่ะ
นัดนัดนัด
อืม
ปากหลามมันต้องมีมันต้องมีเหรียญเว้ย
สวัสดีครับ
เดี๋ยวมึงมึงเดินมาที่กูเดี๋ยวกูคีบให้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
พี่ชื่ออะไร
ชื่อโรสครับ
ชื่ออะไรนะ
เขาทักมึงนักหนาปะกูอยาก
โรสโรสโรส
ฮัลโหลเล่นปะ
โรส
เชิก
ใช่ ผิดไปรอบนึงละแก้ตัวใหม่
บอมใครมาทักมึงเยอะแยะ
ตีอะไรอ่ะตีได้ยัง
ยังเลยจีนแป๊บนึงนะ อีนัทกูปวดหัว
ไหนมึงอยู่ไหน มึงอยู่นิ่งๆนะ
พี่ดอก มนุษย์เยอะมาก
มึงเขาอยากคุยด้วย เอากี่เหรียญอะ
เมืองนี้เขา เอ่อแป๊บหนึ่งอีดอก
เอามึงอยู่นิ่ง
นะอย่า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 เพิ่งให้ดิแป๊บหนึ่งกูจำไม่ได้
ๆอ่ะกูให้แล้วห้าอัน
เออ เออเออมันสามอันอ่ะเดี๋ยวเอาเอาคืนให้
ไม่ต้องไม่ต้อง
ครับเลยนะ
เออครับเลย
มันจะติดเลยเหรอวะ
ติดเลยมันเป็นของผู้เล่นใหม่
อ๋อ โอเค เรียบร้อยเรียบร้อย แล้วเราทำอะไรกันต่อ
หนึ่งพันได้เลยเฮีย
หนึ่งนะขอเปิด
แป๊บนึงนะขอไปเปิดกาชาข้างนอกอ่ะ เนี่ย
เราเปิดกระชาเหรอ
ไม่ได้เลย
เฮ้ยน่าตะมุตะมีจังวะแฟชั่นอ่ะ
พี่รถได้อาวุธยังพี่
ได้แล้วครับ
ได้แล้ว
ขาดอะไรอ่ะ
หาสีสัน
จีนมะนาวไปไหนอ่ะ
น่าหรอไปว่าโทรให้มันนะ
เปิดกาชาอยู่บอม
เออเออกูรู้กูแอป นี่แค่ปวดหัว
เอาน้อง
เมืองนี้เขาเป็น extrovert กันเหรอกูขอกูขอหนีโลกแป๊บหนึ่ง
โห ไอ้เฮียไม่ได้เลย
โอ๊ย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  ปวดหัว ขอมาอ้วกก่อน ขอฉี่ก่อนนะ
รู้ว่ามันนอนอยู่ทางนู้นนะ
นั่งฉี่อยู่แป๊บนึงอย่าแอบดู
ไอ้สัส
เราฉี่อยู่อย่ามาแอบดูนะ
อ๋อขอโทษขอโทษ ฉี่อยู่โรโรฉี่อยู่พี่ลิฟพี่ลิฟฉี่ได้วยเหรอ
อย่าแอบดู
หนูมาดูอ่ะพี่ว่าใหญ่เปล่า
ดอก โยด อีดอกอีดอกกูมันแอบนั่งอยู่ในพุ่มไม้ก็มานั่งดูหีกูกันหมด
อู้ อู้
โรคจิตพวกโรคจิต
นี่ยังกับแม่ลูกกันเลยสองคนนี้
อู้ โอ้โห
เออเหมือนเหมือนอยู่
เหมือนปะเออ
<laughs> เหลือแต่ผิวอ่ะ
เออถ้าผิวเปลี่ยนไม่ใช่
อ๋อ พอดีว่าพ่อหนูเป็นฝรั่งอ่ะ
เออเป็นคนผิวขาวเนาะ
อืมพ่อเป็นฝรั่ง
ได้อยู่ได้อยู่
ใช่ไหมแม่ใช่ไหมแม่แม่
เธอชื่ออะไรนะ
ชื่อบิลิฟครับอุ้ยอยากสีผิวเดียวกับพวกพี่อะทำยังไงอะ
บิลิฟ มิลิฟมิลิฟ
น้อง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 
เหรอ
น้องเออ
อุ้ย
เออจีนเราฉันเพิ่งสังเกตสีผิวเธอเนี่ย
อ้าวทำไม
<laughs> ฉันนึกว่าแกผิวขาว
ไม่ใช่
เออเออเออเลิศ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 
อาบแดดเยอะไปหน่อย
แต่หน้าพี่จีนเฟี้ยวจริง โคตรสวยอะหน้าพี่จีนอะสวยมาก
พี่ไม่ได้แต่งหน้าพี่ตื่นมาพี่ก็สวยเลย
โอ้โหแต่
ขอเชื่อไว้ก่อน
พี่รถพี่รถไม่ทาลิปเหรอพี่
คือพี่หาลิปไม่เจอมันหล่นไปในรถอ่ะ
โอ้โห
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเติมได้เติมได้
ครับเขาตีกันตรงไหนครับเขาตีกันตรงไหนครับ
ตีอะไรคะอืมไม่รู้อะค่ะ
ไม่รู้ครับพี่ไม่รู้ครับ
นี่ไม่ใช่สนามบิน
ฮัลโหล
นัดมึงตีมึงตีกาชาหมดยัง
ขาดล้อกับ engine อะ
ทะเลทรายอ่ะ
ได้ล้อมาอันหนึ่งอะ
เฮียไม่เห็นที่เขาประกาศเหรอ
เธอเป็นไร
ฮัลโหลมีใครอยู่ในวอลปะเนี่ย
สวัสดีจ้า
ใช่ไหมเฮีย
เฮ้ยท่าอะไรอะ
นัดนัดนัดมึงอยู่ไหน
แป๊บนึงนะ
อ๋อมึงเปิดอยู่เหรอ
ใช่ใช่เปิดอยู่
อะไรอะ
เออเมืองนี้มันวุ่นวายดีว่ะแต่ถ้ามึงแต่แต่ถ้ามึงไม่เล่นนี่กูกูว่ากูไม่เข้ามาหรอกอีดอกกูปวดหัว
กูยังปวดหัวเลย เว้ยเขาเรียกมึงหมามีอ่ะ
อย่ามาเรียกกูหมามีไม่พร้อมที่จะเป็นแม่ใครอ่ะ
มึงออกมากูอยู่ตรงนี้กูอยู่ตรงต้นต้นไม้นะ
ตรงไหนวะตรงโล่งๆเหรอ
มึงเดินออกมาจากเลเวลอะ
อยู่ตรงไอ้จีนปะ
ไม่กูยืนออกมายืนอยู่คนเดียว
นี่โอ้ย
ฝั่งไหนวะฝั่งนู้นเหรอ
เดินออกมาใช่ป่ะเดินตรงมาเลย
อ๋อจะมีรถชนกูตายปะเห็นกูยัง
เปิดกล่องอยู่
โอเคมาละอีพวกลูกหามาละมึงเตรียมตัวตาย
แก้แล้วพี่แก้แล้ว
นี่นี่เนี่ยเนี่ยแนะนำเพื่อนก่อนอันนี้ท่านสอสอท่านสอสอมาแนะนำตัวหน่อยค่ะอุ้ยจับผิดแล้วอ่ะจับผิดท่านสอสอหินอินเตอร์
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ ชื่ออะไรครับ
ชื่อโรสจ้า
หึชื่ออะไรนะ
โรส
ทุกคนเลยเหรอทุกคนเลยเหรอ
โรส อ๋อโอเคชื่อโรส ครับผม
ตัวเองชื่ออะไร
ชื่อ ลองดาวดูครับ
ชื่อจีละกันใช่ไหม
ที่มาบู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 
ไม่ใช่
ก็ถูกแล้ว
ที่รักที่รัก มึงบอกไปชื่อที่รักหรือเปล่า
ชื่อที่รักหรือเปล่า
อุ้ย เรียกชื่อไม่ถนัดเรียกที่รักก็ได้ครับ
ไม่มันชื่อมาบู
ไอ้เหี้ยกูปวดหัวอีดอก
ชื่อเอ่อ ชื่อมาบูครับ
โอเคจ้าเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะเราปวดฉี่เราขอไปเข้าห้องน้ำก่อนแป๊บนึงอย่าตามมานะ
อย่าดันกู
เดี๋ยว พวก อีผู้ชายนั่นมันคือใครวะนัด
คนไหน
ที่มันอยู่กับ
แฟน
อ๋อแฟนใคร
หัวดำเหรอ แฟนน่ะแฟนน้องในกลุ่มนี่แหละ
อืมอืม กูเคยเล่นแบบตอนกูเล่นแบบแรกๆเลยอ่ะ เคยแบบมีมีไอ้นี่นะเว้ยเล่นแบบเป็นฟงเป็นแฟนอีดอกรู้สึกรู้สึกแบบแปลกๆรู้สึกขนลุก
เอ ขาดล้อหนึ่งกับเอนจินหนึ่งอ่ะ ได้อันเดียว ไม่มีอะดิ ตอนนี้เปิดกาชาอยู่แป๊บนะ
อือหือ
หมื่น
ไว้ ฉันลืมอะไรไปหรือเปล่า ฉันกินน้ำก่อน
ลูกละสิบ
มึงได้อะไรมั่งนะมึงเปิด
เยอะอะ
ชาร์จ iPad กัน
แป๊บนะแป๊บนะ
อือหือ
เงินเขียวอุบาทวะ
<laughs>
กูตัดผมใหม่เหรอ
โอ้เฮีย
อีกสามล้านอ่ะต้องหาปะอันละล้านปะโอ้ยเสร็จแล้ว
กูจำไม่ได้อะว่ามัน ว่าถ้าสมมติมันกด setting มันต้องกดแล้วมันก็ต้องรีปะ
มึงอยู่ไหนอ่ะบอม
อยู่ตรงพุ่มไม้แป๊บหนึ่ง กดทอไม่ใช่ voice chat สิ
เอาแล้วมันออกกันไปไหนกันหมด
เออแป๊บหนึ่ง
ในวอลเขามีปัญหากันเหรอ
language English
เอาไปทำไมออกกันหมดเลยอะ
อะไร
อ๋ออ๋อเออมึงกูไปเก็บของก่อนนะไปเก็บของแป๊บนึงนะ
ว่าตึงกันอันนี้เข้าใจถ้าตึงกันอ่ะเออเข้าใจก็เลยเออออกมาก่อนอะไรอย่างเงี้ย
ไม่
ไม่เขาขาดล้อกับเครื่องแค่อย่างละอันเขาได้ล้อมาอันเดียว ไม่แต่ว่าเงินเขาไม่พออ่ะแป๊บนึงนะ เดี๋ยวเดี๋ยวขอขายของในตู้ก่อน
มึงคุยกับผู้ชายเหรอ
เออใช่ใช่ โอเค ทำไมผู้ชายโอ้โหโอ้ยปักหลาเอ้ย